ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา ชาวไร่ชาวสวนชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเฮีย ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่แปลงนาข้าวของ กลุ่มจังหวัดมหาสารคามของครูโมกนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้เนื่องจากนาข้าวปีนี้นะครับ การทำนาปรังของปีหกสี่เอ่อหกสี่ทับหกห้าปีนี้นะครับ ทางครูโมกได้ไปปรึกษาที่ที่ร้านนะว่าปีนี้ราคาปุ๋ยค่อนข้างจะสูงมากเลยนะ ราคาปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ นี่ไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าไม่รู้จะถึง หนึ่งพันห้าร้อย หรือเปล่า ปุ๋ยแตกกอต่างๆ ก็กระสอบ ห้าสิบ กิโลก็ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ราคาปุ๋ยปีนี้นี่ค่อนข้างจะสูงถึงสูงมาก ทางครูโมกก็เลยมาปรึกษาว่า เอ๊ะมีวิธีการยังไงที่จะลด ต้นทุนการทำนาลงได้บ้างนะครับ ก็ เลยไปปรึกษาที่ร้านนะ แล้วก็ทางครูโมกเองก็ได้เลือกวิธีการว่า ปีนี้จะไม่หว่านปุ๋ยเคมี จะให้ทางร้านจัดปุ๋ยน้ำจัดไปให้ เพื่อที่จะ ลดต้นทุนดูว่าประสิทธิภาพหรือผลงานออกมาเป็นยังไงบ้าง ก็เลยเป็นที่มาวันนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมารู้จักผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ในนาข้าวนาปรังของปี หกสี่ทับหกห้า ของครูโมกที่จังหวัดมหาสารคามนะว่า จะไม่หว่านปุ๋ยเม็ดเลยปีนี้ จะฉีดปุ๋ยน้ำอย่างเดียว โดยใช้สูตรของร้านไทยเจริญพาณิชย์ ของอ่าของผมเองเลยนะครับ ก็ให้จัดให้วันนี้ก็เลย อ่ามาฉีดเป็นครั้งแรกนะ ก็เล่าสายพันธุ์ข้าวปลูกนิดนึงนะครับ สายพันธุ์ข้าวปลูกที่ของครูโมกใช้ปีนี้ก็ใช้กขหกสิบเอ็ดหรือกขหกหนึ่ง สำหรับข้าวพันธุ์ข้าวปลูกกขหกหนึ่งจัดเป็นอยู่ในกลุ่มข้าวปลูกระยะสั้นก็คือ เก้าสิบ วันหลังจากหว่านเก็บเกี่ยวได้ เพราะฉะนั้นข้าวอายุสั้นนี่การใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งทั้งสองนี่จะต้องรีบนิดหนึ่งข้าวตอนนี้อายุอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน นะครับไม่ไม่ถึง ยี่สิบ วันดีก็ประมาณสักสิบแปด วันได้ นะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องทำการถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนะจะต้องหว่านปุ๋ยครั้งแรกเลยเรียกว่าปุ๋ยแตกกอนะที่ข้าวอายุประมาณ สิบห้า วัน ไม่เกิน สิบเจ็ด วันควรจะหว่านปุ๋ยครั้งที่หนึ่งนะสำหรับข้าวอายุสั้น ส่วนครั้งที่สองจะหว่านตอนข้าวอายุประมาณ ห้าสิบ วัน หลังจากหว่านข้าว นะครับในข้าวอายุกขหกหนึ่งหรือว่าไก่ทองคำแปดเก้าตระกูลอายุสั้นเนี่ยเราจะหว่านปุ๋ยเคมีกันสองครั้ง นะครับ เพราะฉะนั้นในปีนี้นะทางครูโมกเองก็จะไม่หว่านปุ๋ยเคมีเลย นะจะให้ทางร้านจัดเป็นปุ๋ยน้ำอย่างเดียวเพื่อที่จะลดต้นทุน อ่าแล้วมาดูประสิทธิภาพว่าผลงานออกมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เรามาดูว่า ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยต้นทุนนี่นาของครูโมกทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่ ถ้าเราคำนวณค่าปุ๋ยออกมาแล้วเนี่ยจะใช้ปุ๋ยปุ๋ยแตกกอนะประมาณปุ๋ยแตกกอสูตรพวกสูงๆเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ยี่สิบเจ็ด สิบสอง หก นะยี่สิบเอ็ด สี่ สี่ ยี่สิบสอง สี่ สี่ ยี่สิบห้า ห้า ห้าพวกนี้กระสอบหนึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณพันถึงพันสองทั้งนั้นเลย ยี่สิบสี่ ไร่จะใช้ปุ๋ยอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง กระสอบ ณ ราคาปัจจุบันนี้ ต้นทุนปุ๋ยบวกกับค่าหว่านกระสอบละ หนึ่งร้อย บาท ต้นทุนถ้าใช้ปุ๋ยในการหว่านครั้งนี้นะ จะลงทุนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท นะต่อต่อนา ยี่สิบสี่ ไร่ของครูโมกนี้นะครับ อันนี้คือในเรื่องของปุ๋ยในราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ประมาณวันที่ แปด เดือนมกราปี หกห้า นะครับ ราคาปุ๋ยตระกูล แต่กอยี่สิบเจ็ด สิบสอง หก จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ ยูเรียอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท นะครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ ไร่คาดว่าจะใช้ปุ๋ยพร้อมกับคนหว่านจ้างคนหว่านจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ต่อการหว่านปุ๋ยแตกกอหนึ่งครั้งนา ยี่สิบสี่ ไร่นะครับ แต่วันนี้ผมจัดชุดฮอร์โมนมาให้นะ เป็นปุ๋ยน้ำชื่อเป็นชุดเจียเมนเตนสตรองโกรนะเจียเมนเตนสตรองโกรแล้วก็เนื่องจากชุดนี้จะไม่หว่านปุ๋ยเคมีเลยก็เลยจัดปุ๋ยปุ๋ยเคมีน้ำบวกกับตัวกระตุ้นการแตกรากนะแล้วก็ป้องกัน ทำให้ข้าวเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นด้วย โปรไฟล์แล้วก็สตรองซิงเข้ามาจัดชุดเต็มมาเหมือนกันนะครับ ชุดนี้ ในนา ยี่สิบสี่ ไร่เราจะใช้หนึ่งชุดนี่เราจะฉีดได้อยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ไร่ เพราะฉะนั้นนาของครูโม่งนี่ ยี่สิบสี่ ไร่เราจะใช้อยู่เพียงสองชุดนะครับสองชุดเลย โดยปกติแล้วนี่ถ้ามีการหว่านปุ๋ยบ้างครึ่งหนึ่งเราจะใช้แค่เจียเมนเตนสตรองโกรชุดนี้นะครับ นะแต่ว่าปีนี้ครูโมกตัดสินใจแล้วว่า ไม่หว่านปุ๋ยเคมีเลย นะไม่หว่านปุ๋ยเคมีเลยผมเลยต้องเอาปุ๋ยน้ำสูตรโปรไฟล์ ยี่สิบแปดศูนย์ศูนย์ บวกกับสตรองซิงเพิ่มเข้ามานะเพื่อมาชดเชยการไม่ใส่ปุ๋ยเคมีทางดินเลยนะครับนะครับ นี่ก็คือปกติเราจะใช้แค่เจียเมนเตนสตรองโกรนะครับชุดนี้ จะได้อยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ไร่ นะแต่วันนี้เรา ยี่สิบสี่ ไร่เราใช้สองชุดนะครับราคาชุดนี้นะครับโดยโดยทั่วทั่วไปเนี่ย ชุดนี้จะอยู่ตกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อหนึ่งชุด นะครับไม่เกิน สองพัน บาทนะแล้วแต่ท้องที่นะฮะ สองชุดก็ตกอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย บาทถึง สี่พัน บาท นะครับ สามพันแปดร้อย บาทถึง สี่พัน บาทได้ ยี่สิบสี่ ไร่ฉีดหนึ่งครั้งนะครับแล้ววันนี้เราจ้างโดรนมาฉีดนะโดรนจาก ที ซี อาร์ โดรนโดยนักบินหนุ่ยนะครับก็มาทำการบินจ้างค่า ค่าพ่นโดรนเฉพาะค่าพ่นอย่างเดียวตกไร่ละร้อยยี่สิบสี่ไร่อีก สองพันสี่ร้อย เบ็ดเสร็จชุดนี้จะตกอยู่ที่ประมาณ หกพันสี่ร้อย บาท นะถ้าถ้าเขตไหนที่ขายอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ก็ตกประมาณ หกพันสองร้อย บาทเห็นไหมครับต้นทุนระหว่างปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยน้ำชุดนี้นะราคาลงมาครึ่งหนึ่งของของปุ๋ยเคมีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาติดตามกันว่าประสิทธิภาพผลงานเป็นไงบ้างทีนี้เรามาดูยาแต่ละตัวสินค้าแต่ละตัว ว่ามันมีหน้าที่ทำอะไรบ้างทำยังไงบ้างมาชุดแรกเลยนะครับ ชุดเจียเมนเตนสตรองโกรนะชุดเจียเมนเตนสตรองโกรเป็นชุดนี้นะครับมียาอยู่สี่ตัวด้วยกันประกอบไปด้วย เจียเมนเตนนะครับตัวนี้หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับยาตัวนี้แล้วนะครับเจียเมนเตนเนื่องจากเป็นยาที่กว้างขวางมากใช้ได้หลากหลายมากก็คือ สโลแกนเขาคือแช่ชุบฉีด แช่ก็คือเอาไปแช่ท่อนมันได้แช่เมล็ดข้าวได้เพื่อกระตุ้นการแตกรากนะชุบชุบท่อนมันนะเพื่อการแตกรากแล้วก็ฉีด ฉีดในการฉีดผสมคุมเลนอย่างที่เราได้ออกคลิปไปว่ารากจะออกเยอะมากแต่กอได้ดีมากสำหรับในนาข้าวนี่คือเจียเมนเตนจัดเป็นสินค้าที่มี มีการใช้ได้หลากหลายวิธีการมากตอนนี้เราเอามาใช้ในการฉีดฉีดเพื่ออะไร เพื่อเร่งการแตกกอแล้วในตัวเจียเมนเตนเนี่ยมีสารกระตุ้นทำให้ผนังของข้าวนี่แข็งแรงมากเปลือกข้าวนี่จะแข็งนะครับรากจะออกเยอะมากเพราะฉะนั้นสามารถลดการระบาดของตระกูลเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้อย่างดีแล้วก็พวกหนอนกัดกินนี่ก็คือตัวเจียเมนเตนจัดเป็นยาที่หลากหลายใช้ได้ทุกระยะในนาข้าวแล้วก็ในพืชเลยนะครับ หัวใจหลักๆเลยคือกระตุ้นการแตกรากสร้างเปลือกข้าวนะในนาข้าวตอนนี้สร้างเปลือกให้แข็งแรงนะทำให้ลดการระบาดของเพลี้ยของแมลงได้อย่างดีเลยนี่คือเจียเมนเตนนะครับแต่การใช้เจียเมนเตนนะครับเนื่องจากเป็นยาที่เข้มข้นสูงมากตัวยาตัวนี้เข้มข้นสูงมากการใช้ในการถ้ามีส่วนผสมของเจียเมนเตนเนี่ยจะต้องเทเจียเมนเตนก่อนทุกครั้งเสมอห้ามใช้ยาตัวอื่นก่อนต้องผสมเจียเมนเตนเพราะมันเป็นยาข้นมากนะครับนี่คือเจียเมนเตนนะครับกระตุ้นการแตกรากสร้างผนังข้าวให้แข็งแรงลดการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและหนอนได้นะครับเจียเมนเตนนะครับตัวที่สองสตรองโกรนะสตรองโกรนี่เป็นปุ๋ยน้ำสีเขียวมรกตนะครับสูตรสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกหลายท่านอาจจะตกใจเฮ้ยทำไมเอาสูตรสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกมาฉีดตั้งแต่ระยะแตกกอนะในระยะแตกกอตรงนี้นะครับ เนื่องจากไม่ได้หว่านปุ๋ยเลยเราจะใส่ปุ๋ยน้ำอีกตัวหนึ่งเราจะเพิ่มเข้าไป นะครับเป็นเหมือนกับเป็นสูตรเอา ยี่สิบแปด ศูนย์ ศูนย์ บวกกับ สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก เลย นะครับก็จะทำให้ได้สูตรตัวหน้าสูงขึ้นมาส่วนตัวกลางกับตัวท้ายเนี่ยตัวกลางกระตุ้นการแตกรากได้แล้วตัวท้ายนี่สร้างเพิ่มโพแทสเซียมให้กับข้าวทำให้ข้าวในเกิดการแตกกอแล้วก็ต้นแข็งแรงใบจะตั้งนะครับใบจะตั้งด้วยสตรองโกรนะสตรองโกรตัวนี้นะเป็นปุ๋ยน้ำสีเขียวมรกต คลอไรด์น้อยมากแทบจะไม่มีเกลือผสมเลยนะครับตัวนี้เป็นหลายท่านเห็นผลงานตัวนี้ออกมาแล้วนะครับแต่เป็นอยู่ในระยะของข้าวตั้งท้องข้าวมานแต่ตัวนี้เราเอามาเริ่มฉีดตั้งแต่ในระยะแรกเลยเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นข้าวนะครับตัวสตรองโกรนะครับ ตัวถัดมาก็คือตัวผงสีแดงๆเป็นตัวอูเมสตรีมนะอูเมสตรีมตัวนี้นี่จะช่วยในการกระตุ้นการสร้าง growth hormone หรือว่าฮอร์โมนตั้งต้นทุกชนิดในนาข้าว นะครับจะทำกระตุ้นการแตกรากก็คือไปส่งเสริมเหล่านี้ให้ทำงานได้ดีขึ้นทำงานได้มากขึ้นนะครับนี่ก็คือตัวอูเมสตรีมนะครับนี่ อ่ะปกติถ้ามีการใส่ปุ๋ยเคมีไปบ้างเราก็จะใช้อยู่แค่ตรงนี้นะครับแต่ครั้งนี้ครูโมกตัดสินใจไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเม็ดทางดินเลย ใช้ปุ๋ยน้ำอย่างเดียวให้ร้านไทยเจริญพาณิชย์นะเฮียอุ๊ดได้ดูแลแปลงนี้ทั้งหมดเลยเพื่อที่จะทำเก็บต้นทุนว่าถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเพิ่มปุ๋ยน้ำขึ้นมา สินค้ามาอีกสองชนิดตัวถัดไปก็คือตัวโปรไฟล์เป็น ยี่สิบแปดศูนย์ศูนย์ นะเป็นเกรดนำเข้าจากอเมริกาเลยนะครับตัวนี้โปรไฟล์นะครับ ยี่สิบแปดศูนย์ศูนย์ เพื่อมาเพิ่มตัวไนโตรเจนให้กับข้าวในระยะแรกนะครับตัวนี้โปรไฟล์และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากสตรองซิงนะสตรองซิงเห็นในขวดเล็กๆขนาดนี้นะฉีดได้ถึงสิบห้าไร่นะครับเนี่ยได้ถึงสิบห้าไร่เพราะอัตราการใช้เขาน้อยมาก ใช้แค่ สองซีซีต่อถึงห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรแต่โดยเฉลี่ยแล้วบริษัทแนะนำให้แค่ประมาณสามซีซีก็คือสามช้อนนี้นะช้อนเล็กๆนี้นะครับช้อนเล็กๆนี่นะต่อน้ำยี่สิบลิตรทำไมใช้น้อยขนาดนี้แล้วทำไมบอกอ่ามันจะได้ผลไหมนะครับว่าแล้วยังใช้ได้ถึงสิบสองถึงสิบห้าไร่ ตัวนี้นะครับเนี่ยคือสตรองซิง ตัวสังกะสีหรือว่าสตรองซิงตัวนี้นะจะช่วยในการแก้หนาวได้กระตุ้นการแตกรากได้ช่วยในขั้วเหนียวได้แล้วตัวนี้สตรองซิง เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของตระกูลซิงเลยนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดคืออยู่ในรูปของนาโนเทคโนโลยี นะครับเป็นเป็นซิงค์ที่อยู่ในรูปของนาโนเทคโนโลยีอัตราการใช้เลยเพียงนิดเดียวนะ สองถึงห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ตัวสตรองซิงค์จะซึมเข้าไปในข้าวนี่ด้วยความเร็วสูงณปัจจุบันในตระกูลซิงค์ถือว่าเร็วที่สุดและหมดจดเลยไม่มีตกค้างอยู่ที่ใบเลยนี่คือตัวสตรองซิงค์ในรูปของนาโนเทคโนโลยีนะเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากบริษัทไบโอเทคโนเอ่อของบริษัทไบโอนะครับ นะครับสตรองซิงค์ เข้าไปหมด ด้วยความรวดเร็วเนื่องจากอยู่ในรูปแบบของนาโนนะตัวนี้สามารถลดการระบาดของเชื้อราได้ในระยะยาวนะครับถ้ามีการใช้อย่างต่อเนื่องหรือในตรงไหนที่อากาศหนาวจัดๆตอนข้าวกำลังจะออกรวงนะครับสตรองซิงค์จะช่วยแก้ปัญหาอย่างดีมากเลยนี่คือสตรองซิงค์ถ้ามีหนาวนี่เราจะบวกเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ ที่เราใส่ยาหลายเยอะไปหน่อยก็เพราะว่า ไม่มีการใส่ปุ๋ยเคมีทางดินเลยโดยเราทราบกันอยู่แล้วนะครับปกติแล้วเนี่ย พืชทุกชนิด กินทางรากเป็นหลักนะกินทางรากเป็นหลักแต่ครั้งนี้ทางครูโมกเองตัดสินใจที่จะไม่ใช้ปุ๋ยทางดินเนื่องจากราคาปีนี้ค่อนข้างจะสูงเลยตัดสินใจ มาปรึกษาที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ ใช้ปุ๋ยน้ำอย่างเดียวแล้วทางผมเองก็เลยคัดเฉพาะสินค้าที่มีคุณภาพสูงนวัตกรรมใหม่ๆนะครับทั้งนั้นมาให้เลยในชุดวันนี้นะครับวันนี้เราจะใช้ทั้งหมดอยู่สองชุดเนื่องจากมีที่นาอยู่ยี่สิบสี่ไร่นะครับด้วยเจียเมนเตนสตรองโกรแล้วก็ โปรไฟล์บวกสตรองซิงค์นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับหลังจากที่เราผสมยาวันนี้มีทั้งกี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอย่าง หกอย่างเข้าไปเนี่ยนะครับยาแต่ละตัวนี่คุณสมบัติแตกต่างกันเราจะต้องมีตัวมาเสริมมาช่วย ทำให้ยา สี่ห้า ตัวเหล่านี้นี่เข้าเนื้อกันได้ดีไม่งั้นจะเกิดการแยกชั้นทำให้ประสิทธิภาพยาไม่ดีตัวที่เราจะใส่สุดท้ายเลยก็คือตัวอาวอนกาด นะครับอาวอนกาดนะครับตัวนี้เป็นพระเอกตลอดกาลที่หลายท่านนี่รู้จักดีอยู่แล้วนะครับ จัดเป็นยาตัวแก้น้ำกระด้างสมมุติว่าชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับเอาน้ำจากบ่อเอาน้ำจากบึงเอาน้ำจากคลองมาเนี่ยมีโอกาสที่น้ำเหล่านั้นจะเป็นน้ำกระด้างนะอาจจะเป็นกรดหรือเป็นน้ำด่างหรือเรียกว่าเป็นน้ำกระด้างแล้วกันเนาะนะน้ำกระด้างนี่มีผลต่อประสิทธิภาพของยาทำให้ประสิทธิภาพยาเนี่ยอาจจะลดลงได้ตัวอาวอนกาดมาแก้น้ำกระด้างได้อย่างดีเพื่อให้เหมาะต่อการฉีดพ่น สารเคมีทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำฮอร์โมนยาฆ่าแมลงเชื้อรา นะครับอันนี้คือแก้น้ำกระด้างทำให้น้ำนี่เหมาะต่อการฉีดพ่นสารผสมสารเคมีเพื่อการฉีดพ่นนะครับอันนี้คุณสมบัติข้อที่หนึ่งแก้น้ำกระด้าง คุณสมบัติข้อที่สองทำให้เนื้อยาสี่ห้าตัวเหล่านี้นะครับ เข้าเนื้อกันได้ดี นะครับไม่มีการแยกชั้น นะการไม่แยกชั้นทำให้ยาในสม่ำเสมอและประสิทธิภาพเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้น ดีกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็คุณสมบัติข้อที่สามข้อสุดท้ายจัดเป็นยาแพร่กระจายใบในตัวเพราะฉะนั้นใช้อวอนกาดไม่ต้องใส่ยาจับใบอีกแล้ว นะครับตัวนี้จะแพร่เร็วความเร็วในการแพร่กระจายใบในระดับวินาทีนะครับวินาทีใส่ปุ๊บมันจะวิ่งฟุบเข้าไปเลยเข้าไปในใบพืชในระดับวินาทีนะครับตัวนี้คืออาวอนกาดแล้วนวัตกรรมใหม่ตัวนี้นำเข้าจากเยอรมันเริ่มต้นเราทำให้สำหรับกลุ่มผู้นักบินโดรนทั้งหลายที่ใช้นะครับแต่ตอนหลังในกลุ่มผู้ ใช้เครื่องสะพายหลังแล้วก็ปั๊มลากสายเห็นว่าประสิทธิภาพของอาวอนกาดก็เริ่มเอามาใช้ในในเครื่องสะพายหลังก็ใช้ได้ในปั๊มลากสายก็ใช้ได้นี่คืออาวอนกาด สามถึงสี่ คุณสมบัติอยู่ในขวดเดียวด้วยอาวอนกาดใช้เพียงนิดเดียวครับห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเท่านั้นเองนะครับนี่คืออาวอนกาดครับผมครับ อ่าตอนนี้ อ่านักบินเองเราก็ได้ทำการผสมไปชุดหนึ่งสำหรับสิบสองไร่แล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวหมดชุดนี้ก็จะเติมอีกสิบสองไร่เดี๋ยวเราก็จะมาดูขั้นตอนการผสมในชุดสิบสองไร่อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็พา ชาวนาทุกท่านนะครับมาดูที่แปลงจริงเลยว่าเราทำการปฏิบัติจริงเราไม่ได้คุยอยู่ในในร้านอย่างเดียวเราเรามาใช้จริงแล้วก็จะติดตามผลงานต่อเนื่องเรื่อยๆตลอดเวลาเพราะในการฉีดของแปลงครูโมกในข้าวกขหกหนึ่งเราจะทำการฉีดอยู่ประมาณสามครั้ง ถึงสี่ครั้งแต่ถ้าฮอร์โมนชุดนี้เราจะฉีดแค่สามครั้งนะครับก็คือในระยะข้าวตอนนี้ประมาณสิบแปดวันหลังจากหว่านนะครับแล้วหลังจากนั้นข้าวอีกประมาณห้าสิบวันสี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันเราจะฉีดชุดรับท้อง แล้วในด้วยชุดซิโก้เคสตรองโกรแล้วในระยะสุดท้ายเราจะฉีดในช่วงข้าวกำลังจะโผล่เพลหรือกำลังจะออกรวงหรือไม่ก็ในระยะน้ำนม นะครับด้วยตูเร่สตรองโกรเราจะเป็นชุดของเจียเมนเตนสตรองโกรซิโก้เคสตรองโกรแล้วก็ตูเร่สตรองโกรครบเซตหมดเลยนะครับ ก็ฝากติดตามฝากดูเราจะมารีวิวให้กับพ่อแม่พี่น้องดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เสร็จเราก็จะไปดูทีมนักบินโดรนหน่วยจาก ที ซี อาร์ โดรนนะครับก็เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยนะครับผมครับ
คัดเลย
เริ่มเลยตัวแรกเลยนะครับทุกครั้งเลยนะครับที่มีส่วนผสมการใช้เจียเมนเตนจะต้องผสมเจียเมนเตนก่อนทุกครั้งเสมอไปเพราะเนื่องจากเป็นยาเนื้อยานี่มันจะข้นมากนะเราจะต้องทำการละลายก่อนเพื่อนเลยนะครับอ่าตัวแรกใส่ไปเลยนะครับเจียเมนเตน อ่าคนหน่อยนะครับต้องบินหน่อยนะคนหน่อยแล้วก็ที่เหลือเราค่อยใส่ยาตัวอื่นตามเข้าไปนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับอันนี้ต้องบอกทางอ่าอ่าพ่อแม่พี่น้องไว้เลยนะครับถ้ามีการส่วนผสมของเจียเมนเตนอ่าใส่ไปด้วยจะต้องผสมเจียเมนเตนกับน้ำเปล่าก่อนเพื่อนเลย ทุกครั้งเลยนะครับย้ำเลยว่าทุกครั้ง นะเนื่องจากตัวยาเจียเมนเตนเนี่ยจัดเป็นเนื้อยาที่เข้มข้นสูงมาก จะต้องทำการละลายกับน้ำก่อนทุกครั้งอ่าหลังจากนั้นก็ไล่ลำดับไปเลยนะครับยาผงไปเลยครับอ่า ที่เตรียมเตรียมไว้จัดเข้าไปเลยนะครับอ่านะอูเม่สเต็ม นะตัวกระตุ้นการสร้างโกรทฮอร์โมนในพืชทุกชนิดเลยตัวนี้นี่หัวใจสำคัญมากนะครับเห็นเล็กๆนี่สุดยอด นะครับ อ่าใส่เข้าไปแล้วนะครับตัวที่สองนะครับนี่คือน้ำยานะครับในการผสมยาอ่าเพื่อฉีดสำหรับโดรนนะครับเราจะต้องผสมครั้งเดียวให้เสร็จเราไม่ต้องผสมทีละถังทีละตุงนะครับเราก็ผสมทีเดียวให้เสร็จเลยเอาใส่ไปเลยครับ อ่าสตรองโกร อ่านะครับเนี่ยสตรองโกรนะครับ อ่าเป็นปุ๋ยน้ำสีเขียวมรกตเกรดสูง แทบจะปลอดจากคลอไรด์คลอไรด์ก็คือเกลือนะตัวที่มาขัดขวางทำให้เป็นพิษแก่ต้นพืชนะ ตัวสตรองโกรนี่เป็นสีเขียวมรกตสวยงามเลยนะครับนี่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ อ่านะครับก็ทำการคนเรื่อยๆนะครับ ครับนี่ฮะตัวต่อไปเลยนะครับอ่าโปรไฟล์ เป็นปุ๋ยน้ำไนโตรเจนนะยี่สิบแปดศูนย์ศูนย์โปรไฟล์นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา นะครับนี่เนื้อยาใสเลยนะครับอันนี้ กิ๊กเลยเราจัดเลยนะครับ เป็นแปลงที่ปีนี้นะครับปีหกห้านะจะไม่ใช้ปุ๋ยเม็ดเลยจะใช้ปุ๋ยน้ำจากร้านไทยเจริญพาณิชย์อย่างเดียว นะอย่างเดียวเลยนะฉีดประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง นะครับอ่าตัวถัดไปเลยนะครับอ่าสตรองซิงสตรองซิง นะครับนวัตกรรม อยู่ในรูปของนาโนเทคโนโลยีดูดซึมเร็วนะดูดซึมเร็วมากตัวนี้นะครับ หมดภายในระดับวินาทีนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวค่อยเติมน้ำสนันเนื้อยาเข้มข้นสีครีมขาวนะครับตัวนี้
ค่อยเติมน้ำใส่
อ่าเดี๋ยวเติมน้ำอ่า
เขย่า
นั่นหน่อยเขย่าเขย่าใส่ไปนะครับ อ่าคนก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวนักบินจะทำตามเติมน้ำตัวสตรองซิงค์หน่อยครับตอนนี้ ครับเนื่องจากเป็นเนื้อยาครีมนะครับ อยู่ในรูปของนาโนเทคโนโลยีนะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะระดับคูณ คูณเกือบเก้าเท่านะความเร็วในการเข้าไปในต้นพืชนะฮะเร็วมากไม่มีตกค้างตามใบหรือตามเซลล์ต่างๆนะครับนี่คือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากบริษัทไบโอ อ่านะครับ แล้วก็ยายาอย่างอื่นไหมครับ อ่าอาวอนการ์ดนะครับ คุณสมบัตินวัตกรรมจากเยอรมันนะครับสำหรับโดรนโดยเฉพาะเลยนะครับอาวอนการ์ดนะครับ อ่าครับ โอเคใส่เลยครับ อ่าก็ใส่ครบไปทุกตัวแล้วนะครับตัวนี้ นะถ้าท่านใดมียาเพลี้ยหรือยาอะไรก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับสามารถผสมเข้าไปได้ นี่นะครับ ชุดยาที่เราใช้กันทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็โปรไฟล์ยี่สิบแปดศูนย์ศูนย์สตรองโกร เจียเมนเตนสตรองซิงอาวอนการ์ดนะครับ อูเมสตรีมรวมรวมชุดว่าเจียเมนเตนสตรองโกรนะครับเจียเมนเตนสตรองโกรฉีดในระยะแตกกอ ในระยะแตกกอนะครับระยะนี้ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะให้นักบินพาไป ฉีดโดรนนะครับเดี๋ยวติดตามกันไปดูเลยนะครับ อ่าครับนี่นักบินหนุ่ยนะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับกรองอย่างดีเลยนะครับ ก็หลังจากทำการผสมชุดเจียเมนเตนสตรองโกรนะบวกโปรไฟล์บวกสตรองซิงค์ นะฉีดในระยะข้าวแตกกอนะข้าวแตกกอนะครับก็ทำการกรองอันนี้เพื่อ อ่าเอากรองเศษต่างๆออกนะครับเพราะว่าหัวฉีดของโดรนจะเป็นหัวฉีดแบบละเอียดมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเราตามไปดูเลยนะครับทางนักบินหน่วยก็เอาไปใส่ในถังโดรนนะครับ นะครับเราฉีดในระยะแตกกอข้าวอายุประมาณสิบแปดวันนะครับหลังจากหว่านกขหกหนึ่งปีนี้ทดลองโดยการที่ว่าไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับจะใช้ปุ๋ยน้ำจากร้านไทยเจริญพาณิชย์อย่างเดียว นะครับอ่าทางนักบินหนุ่ยก็ เตรียมการเลยนะครับตรงนี้ น้ำหมดเลยไหมครับเนี่ย
หมดเลยครับผม
โอ้หมดเลยครับก็เดี๋ยวจะมาดูเทคนิคการ ไล่อากาศอัตโนมัตินะครับโดยที่ไม่ต้องไปเปิดก๊อกนี่ครับ อันนี้เติมกี่ลิตรครับรอบนี้
สิบลิตรครับผม
สิบลิตรเลยนะครับ
ครับผม
นะเป็น โดรนจากบริษัท เน็กโดรน Easy สาม บินง่ายง่ายนะภาษาไทยทั้งหมดเลยนะการใช้ เมนูต่างๆ option ต่างๆนี่ใช้ง่ายๆ Easy สาม สี่แขน นะครับใบ นักบินโดรนได้ทำการ modify หัวฉีดเป็นเก้าหัวนะครับแล้วก็ modify ชุดไล่อากาศโดยที่ติดตั้ง อุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัติจาก ที ซี อาร์ Drone โดยที่ไม่ต้องเปิดก๊อกนะครับ นี่ครับก็เติมน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวก็เราจะมาดูนักบินหนุ่ยกันนะครับจะ ทำการไล่อากาศให้ดูนะครับ นะครับนี่คือเครื่องจาก เน็กโดรนนะจาก เน็กโดรน Easy สาม บินง่ายง่าย นี่ครับ Easy สาม โดรนเพื่อการเกษตร Easy สาม สี่แขน นะครับใบพัดมีทั้งแบบระบบหัวหัวฉีดใต้ใบพัดแล้วแบบกลางปีกแล้วก็หัวเจ็ตนะครับ Easy สาม จาก เน็กโดรน นะครับ อ่าครับก็กำลังติดตั้งแบต นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับอุปกรณ์การฉีดพ่นในครั้งนี้เราใช้โดรนเพื่อการเกษตรจาก ที ซี อาร์ โดรนโดยนักบินหนุ่ยนะครับ อ่าไล่อากาศอัตโนมัติ เห็นไหมครับไม่ต้องไปเปิดไม่ต้องเดินไปอ่าหมุนก๊อกน้ำเลยนะครับอากาศก็ไล่เองอัตโนมัติเลยนะครับนี่ อ่าไปแล้วนะครับไปแล้ว อ่านะครับนักบินหน่วยเลยนะครับจัดการเลย นี่ครับไปแล้วครับพี่น้อง อ่านะครับก็ นะครับวันนี้เราพามาดูแปลงนะครับ ก็เป็นการเสร็จ อ่าวิธีการฉีดพ่น เจียเมนเตนสตรองโกรในนาข้าวกขหกหนึ่งที่อายุประมาณ สิบแปด วันหลังจากหว่านนะครับ เราจะทำการติดตามมารีวิวแปลงนี้บ่อยๆ เนื่องจากว่าเป็นแปลงที่จะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีทางดินเลยนะครับ จะใช้ปุ๋ยน้ำจากร้าน ไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกขั้นตอนนะครับ เราจะมาทำการฉีดพ่นให้ตลอดจนกว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอู๊ดร้านไทยเจริญพาณิชย์ ก็ขอจบการแนะนำสินค้าในช่วงนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ